บันทึก
สวัสดีครับ
หน้าจอหลัก Facebook YouTube
สวัสดีช่อง YouTube นะครับ สวัสดีเพื่อนๆใน Channel YouTube ของกับผม ต่อนักดนตรีตาบอดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ มีแอปดีๆนะครับ ที่เกี่ยวกับคนตาบอดอีกแล้วนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะ ใช้เป็นประจำ บางคนก็ ไม่รู้จักนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะรู้จักนะครับ เพราะว่า แอปพวกนี้นะครับ ที่ผมจะมาแนะนำเนี่ย เป็นแอปนำนำทางคนตาบอดนะครับนำทาง เพื่อที่จะให้คน ตาบอดใช้โทรศัพท์ได้นั่นเองนะครับนำทาง อะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ เกี่ยวกับ การอ่านออกเสียงข้อความนะครับ นะ นั่นก็คือ เสียงพูด vocalizer นะครับ ไทยนะครับเสียงพูด vocalizer ไทย นะครับ ซึ่ง สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store นะครับ แต่ว่าเรา มันต้องซื้อนะครับนะ ต้องซื้อ หนึ่งเสียง ต่อราคายี่อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนี่ต่อหนึ่งเสียงนะครับต่อหนึ่งเสียง <coughs> ก็คือเสียงละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ อยากได้เสียงไหนเพิ่มเติมก็ซื้อนะครับซื้อได้นะครับ ซื้อผ่านเครือข่าย ซิมโทรศัพท์ที่เราใช้นะครับก็ได้นะครับ หรือจะไปจ่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้นะครับ หลายช่องทางนะครับ แต่ว่าของผมตรงนี้ ผมใช้ในส่วนของตัว Modify นะครับก็คือเขาได้เป็น อ่า เขาทำมาให้แบบสำเร็จรูปแล้วนะครับเราไม่ต้องไปซื้อนะครับ นะ วันนี้ผมจะพามา สำรวจและเรียนรู้ เมนูต่างๆนะครับของโปรแกรมเสียง เสียงพูด vocalizer ไทยนะครับ Code Story นะครับ
YouTube
อ่ะเราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็เข้าไปสำรวจได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่เสียงพูด vocalizer นะครับ
แอบ แอบ เวเวเวเซอร์วิส เสียงของ vocalizer
นี่ครับเสียงของ vocalizer นะครับ เจอตรงนี้แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ
การตั้งค่าปุ่ม
นี่ครับ แล้วก็จะมาเจอในส่วนของการตั้งค่านะครับ เราลองเลื่อนดูก็ได้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
จีนกวางตุ้งฮ่องกงจีนกลาง กันนทะเกี่ยวกับปุ่มไทยอยู่ในรายชื่อ
นี่ครับ ก็จะเป็นในส่วนของภาษานะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีหลายๆภาษานะครับ ให้เราเลือกใช้งานได้นะครับ ตัวแรกเลยจะเป็นภาษาไทยนะครับ นี่ครับ
กันนไทย
เนี่ย
กันนทะ
เนี่ยกันนทะก็มีนะครับ
กรีก
กรีบนะครับ
คาตาลัน
เนี่ย โอ้ มีคาตาลันด้วยนะครับ
จีนกลาง
เนี่ย มีจีนกลาง มีจีนกวางตุ้งนะครับ
จีนกวางตุ้งฮ่องกง
เนี่ย นะครับ
จีนไต้หวัน
เนี่ย เห็นไหมครับ ก็จะมีให้เราเลือกใช้หลายๆสัญชาตินะครับ
ญี่ปุ่น
โอ้ มีญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ดัตช์
นี่ครับ
ตุรกีแสดงรายการที่แปดถึงทมิฬ
เนี่ย
นอร์เวย์บัลแกเรียบาสฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสก็มีนะ
ฝรั่งเศสแคนาดา
อ่า ฝรั่งเศสแคนาดาก็จะเป็นตัวแยกออกไปอีกนะครับ หลายๆสัญชาตินะครับ มันไม่ใช่ว่าฝรั่งเศสหรือว่าประเทศนั้นๆเขาจะมีแค่สัญชาติเดียว บางประเทศเขามี อ่า อย่าง อย่างยกตัวอย่างอย่างเมื่อกี้นะครับ ฝรั่งเศสแคนาดาอะไรแบบนี้นะครับ
ฟินแลนด์
เนี่ย
มราฐี
เนี่ย
มาเลยูเครน
โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นับไม่ถ้วนนะครับ ลองไปสำรวจดูนะครับ แต่เราจะมาโฟกัสกันอยู่ที่การตั้งค่าก่อนนะครับ
มาเลฟบะบะนทมิฬตุรกีดญี่จีนไต้จีนวังจีนกลางคาตกรีกกันนทะไทยเกี่ยวกับปุ่มการตั้งค่าปุ่ม
นี่ครับ การตั้งค่านะครับ เราลองไปดูในการตั้งค่าว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ ให้เราสามารถทำได้นะครับ
เสียงส่วนหัวอยู่ในรายชื่อ
เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเสียงนะครับ
บังคับใช้การตั้งค่าระดับเสียงบังคับให้เสียงพูดจากระบบแหล่งข้อความเป็นเสียงพูดของ vocalizer มีผลเหนือการตั้งค่าของแอปพลิเคชันเลือกว่าช่องทำเครื่องหมาย
อ่า ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าระดับเสียงนะครับ อ่า ตั้งการตั้งค่าเสียงนะครับ
บังคับใช้การตั้งค่าระดับเสียงบังระดับเสียง
นี่ครับ พอเราเลื่อนมา มันก็จะมีระดับเสียงก็คือเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำนะครับ ลองลองลองปรับดูก็ได้นะครับ ตรงในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ว่าจะ เสียงมันจะเปลี่ยนเป็นเสียงสูงเสียงต่ำอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ
ลบสิบต่ำลบเก้าลบแปด ลบเก้า ลบสิบต่ำระดับเสียงลบสิบต่ำอยู่ในรายชื่อ
อันนี้ลบสิบนี่คือต่ำสุดๆเลยนะครับ ลองลองดูนะครับ ผมจะลองแตะตรงคำว่าลบสิบต่ำนะครับ
ระดับเสียงอยู่ในรายชื่อ
นะเห็นไหมครับ เสียงต่ำมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสำรวจดูทีละอันนะครับ
บังคับใช้ค่าความเร็วการพูดระดับเสียง เลือกไว้สิบต่ำอยู่ในรายลบเก้าลบลบเจ็ดลบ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 ศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง ศูนย์ปกติ
กลับมาศูนย์ปกติก่อนนะครับ
ระดับเสียงอยู่ในรายชื่อ
นี่ครับมันก็จะมีเสียงสูงเสียงต่ำนะครับ ต่อไปเราลองเสียงสูงดูนะครับ เมื่อกี้นี่เสียงต่ำแล้วนะ
ลบลบเก้าลบแปดลบลบลบห้าลบสี่ลบสามลบสามลบเลือกไว้ศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด เก้าสิบสูง
นะสิบสูงครับ
ระดับเสียงอยู่ในรายชื่อ
นะเห็นไหมครับ มันก็จะมีตั้งแต่หนึ่งสองสามจนไป จนไปถึง สิบสูงนะครับ
ลบสิบต่ำอยู่ในรายชื่อลบเก้าลบลบลบหก
เดี๋ยวเราขออนุญาตกลับมาสู่เสียงปกตินะครับ ก็คือ ศูนย์ ปกตินะครับ
ลบลบสามลบสองลบหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ปกติ
เนี่ยครับ
ระดับเสียงอยู่ในรายชื่อ
ต่อไปครับ
บังคับใช้ค่าความเร็วการพูดบังคับให้การตั้งค่าความเร็วเสียงพูดจากระบบแหล่งข้อความเป็นเสียงพูดของ vocalizer มีผลเหนือการตั้งค่าของแอปพลิเคชันเลือกว่าช่องทำเครื่องหมาย
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับระดับช้าเร็วนะครับ ตรงนี้เราก็ ทำเหมือนกันนะครับ คือให้มันเลือกไว้นะครับ ติ๊กให้มันถูกไว้นะครับ แล้วเราค่อยมาเลือกระดับเสียงอ่าระดับความเร็วนะครับ
ความเร็วการพูด
นี่ครับ พอเราปัดปัดขวาต่อจาก ต่อจากอ่า บังคับ ใช้ค่าความเร็วเนี่ยแล้วก็ปัดไปอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการตั้งค่าของในส่วนของความเร็วช้านะครับ เลือกได้ตามต้องการนะครับ ว่าจะให้ อ่าเสียงของเขาอ่าน ให้เราได้ยินให้เราฟัง ในระดับที่เราพอใจขนาดไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ
บังคับใช้ค่าความดังบังคับให้การตั้งค่าความดังของเสียงจากระบบแหล่งข้อความเป็นเสียงพูดของ vocalizer มีผลเหนือความดังของเสียงมัลติมีเดียเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมาย
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆกับที่ผมพาสำรวจเมื่อกี้นี้นั่นครับนะครับ พอเราเลื่อนไปอีกนะครับ ก็จะมีความดังนะครับ
ความดัง
นี่ครับ แต่ในส่วนนี้นะครับ ผมแนะนำให้ปรับในระดับที่ไม่ อ่า ไม่เกิน อ่า ไม่เกิน ไม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย เสียงก็จะดังเกินไปนะครับ เดี๋ยวลำโพงโทรศัพท์เราก็จะดังเสียงแตกนะครับ นะ ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็ว่าโอเคแล้วนะ นะครับ ต่อไปครับ
ทั่วไป ส่วนหัว
อ่า เรามาดูทั่วไปนะครับ ตรงนี้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นหัวข้อใหม่นะครับ ทั่วไปนะครับ
อีโมจิ อีโมติคอนไม่ได้ตรวจสอบช่องทำเครื่องหมาย
อีโมจินะครับ ตรงนี้นะครับเราถ้าใครที่ชื่นชอบการให้เขาอ่านอีโมจิในข้อความต่างๆนะครับ ที่ถูกส่งมานะครับ ก็สามารถกดให้เลือกไว้ได้นะครับ นี่ครับ
เลือกไว้
อ่านะครับ ส่วนใครที่ไม่ต้องการนะครับ ก็กดออกนะครับ ให้มันเป็นไม่ได้ตรวจสอบคืนนะครับ ส่วนผมก็จะกดออกนะครับ เพราะว่าในส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือเวลาอ่าน อ่า เป็นรูปในอีโมจิเนี่ย มันสามารถอ่านเป็นรูปหัวใจ รูปดอกไม้อะไรแบบนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ ก็ลองลองใช้งานดูนะครับ แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับ ผมก็จะขออนุญาตกดไม่ได้ตรวจสอบนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตให้ฟังนะครับ
ไม่ได้ตรวจสอบ
อ่า นะครับ ถ้าเรากดไม่ได้ตรวจสอบนะครับ เขาก็จะไม่อ่านอีโมจินะครับ ในส่วนนี้นะ ต่อไปครับ
ประมวลผลเครื่องหมายวรรคตอนไม่ได้ตรวจสอบช่องทำเครื่องหมาย
อันนี้ก็จะเป็นประเมินผลนะครับ เกี่ยวกับเครื่องหมายวรรคนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเขานะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับให้อ่าน อ่า เว้นวรรคอะไรแบบนี้นะครับ น่าจะคล้ายๆกับ จุดเครื่องหมายโคลอนอะไรแบบนี้นะครับ นะ ตรงนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ
เครื่องหมายวรรคตอนปิดอยู่
อ่าถ้าเราไม่ได้ตรวจสอบ อ่าถ้าเราไม่ได้เลือกตรงเมื่อกี้เนี่ยนะไม่ได้ไม่ได้เลือกตรงในส่วนของประเมิน อ่าผลวรรคนะครับ
ประมวลผลเครื่องหมายวรรคตอนไม่ได้ตรวจสอบช่องทำเครื่องหมาย
เนี่ยประมวลผลเครื่องหมายวรรคตอนครับไม่ได้ตรวจสอบเนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้ตรวจสอบ หรือยังไม่ได้เลือกไว้เนี่ยเวลาเราเลื่อนไปหา
เครื่องหมายวรรคตอนปิดอยู่
เครื่องหมายวรรคตอนเนี่ย ก็จะปิดอยู่นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เลือกทำรายการนั่นเองนะครับ
ใช้การประมวลผลตัวเลขไม่ได้ตรวจสอบช่องทำเครื่องหมาย
ใช้การประมวล ประมวลผล ตัวเลขก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นการให้ให้ตัวเลขมันอ่านนะครับเป็น อย่างเช่น ตอนนี้ ห้านาฬิกานะครับ ก็จะเป็นห้าโคลอนอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์นะครับ ประมาณนั้นนะ
การประมวลผลตัวเลขปิดอยู่
ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ เขาก็จะปิดอยู่นะครับ
พจนานุกรมผู้ใช้ส่วนหัว
อ่าต่อไปนะครับ หมดแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับต่อไปก็จะขึ้นหัวข้อใหม่ก็คือพจนานุกรมนะครับ
เปิดใช้พจนานุกรมของผู้ใช้เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมาย
ตรงนี้นะครับเปิดใช้พจนานุกรมของผู้ใช้เลือกไว้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ การอ่าน ความคำศัพท์เกี่ยวกับคำที่มีพจนานุกรมนั่นเองนะครับตรงนี้ให้เราเลือกไว้นะครับ ต่อไปครับ
เพิ่มคำศัพท์เพิ่มคำศัพท์ใหม่ไปยังพจนานุกรมผู้ใช้
อ่านี่ครับเพิ่มคำศัพท์นะครับ ในส่วนนี้เราอยากจะให้มันอ่าน เป็นกอไก่ขอไข่นะครับ หรือจะเป็นพยัญชนะอะไรต่างๆนะครับหรือจะเป็นสระนะครับสระอาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถมาเปลี่ยน ในการเพิ่มคำศัพท์ เข้าไปนะครับในส่วนที่เราอยากจะให้มันอ่านนะครับตรงนี้นะครับ
รายการคำศัพท์ดูคำศัพท์ทั้งหมดในพจนานุกรมผู้ใช้
อ่า ตรงนี้นะครับก็ เราสามารถเข้ามาดู คำศัพท์ในพจนานุกรมได้ด้วยนะครับ
นำเข้าไฟล์พจนานุกรมนำเข้าพจนานุกรมผู้ใช้ที่มีอยู่แล้ว
อ่านี่ครับนำเข้านะครับ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถนำเข้ามาได้นะครับนำเข้าไฟล์พจนานุกรมที่เรามีอยู่แล้วนะ
ส่งออกไฟล์พจนานุกรม
ส่งออกก็ได้นะครับโอ้หลายๆอย่างนะครับเมนูนี้นะ
ขั้นสูงส่วนหัว
ต่อไปเราก็มาดูหัวข้อใหม่ก็คือขั้นสูงนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็คือ ในระบบเสียงของ vocalizer ไทยเนี่ย เวลาเราอ่านข้อความเวลาเราย้อนดูข้อความในไลน์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็จะเงียบเงียบไปนะครับ ประมาณเกือบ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 หนึ่งนาทีนะครับ ถึงจะอ่านนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ นะ ตั้งแต่เวอร์ชั่นที่ผมซื้อ นะครับ ไอ้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งเสียงเนี่ย แล้วผมก็เปลี่ยนมาใช้ตัว Modify ซึ่งมันก็เป็นตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ ต่างกันก็คือเวอร์ชั่นนะครับ นอกนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แค่เขาเอามา Modify เฉยๆนะครับ Modify ให้ ซื้อจากภายนอกนะครับ คือทำสำเร็จรูปมานะครับ ตรงนี้ก็สะดวกนะครับผมว่า แล้วก็สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆด้วยนะครับ พื้นที่โทรศัพท์น้อยๆเนี่ยก็ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ ถือว่าดีอยู่นะครับ ในระดับนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราจะไปติดตั้ง เสียงนาริสาหรือว่าเสียงกัญญาเนี่ย บางทีไฟล์มันมีขนาดใหญ่นะครับ ยิ่งเป็น โดยเฉพาะ ในส่วนของพรีเมียมไทยเนี่ย ไฟล์ใหญ่นะครับ สี่ร้อยกว่าเมตรเลยนะครับ สี่ร้อย เจ็ดสิบกว่าเมตรนะครับ ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ แต่อันนี้คือ บริษัทโค้ด โค้ดสตอรี่นะครับ พูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผม ไม่ถนัดอังกฤษเท่าไหร่นะ ในส่วนนี้เขาก็ได้มีการเอามาทำใหม่นะครับ เอามา modify เสียงให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ผมก็ว่า ดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าเสียง ตัวนี้นะครับ คนใช้เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันประหยัดพื้นที่นะครับ นะ ต่อไปครับ เราอยู่ในหัวข้อขั้นสูงนะครับ ตอนนี้
บังคับใช้ภาษา ภาษา ขั้นสูง ส่วนหัว
อ่า ต่อไปเลื่อนไปตรงขั้นสูงนะครับ ต่อไปครับ
บังคับใช้ภาษา จะใช้ภาษาที่เลือกเสมอ ไม่ว่าจะใช้การตั้งค่าระบบแบบใด เลือกไว้ ช่องทำเครื่องหมาย
<coughs> ตรงนี้นะครับ บังคับใช้ภาษา นะครับ
บังคับใช้ภาษา จะใช้ภาษาที่เลือกเสมอ ไม่ว่าจะใช้การตั้งค่าระบบแบบใด เลือกไว้ ช่องทำเครื่องหมาย
บังคับใช้ภาษาจะใช้ภาษาที่เลือกเสมอ ไม่ว่าจะใช้ภาษาแบบใดนะครับ
บังคับใช้ภาษา จะใช้ภาษาที่เลือกเสมอ ไม่ว่าจะใช้การตั้งค่าระบบแบบใด เลือกไว้ ช่องทำเครื่องหมาย
ไม่ว่าจะใช้การตั้งค่าระบบแบบใดนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกไว้นะครับ บังคับใช้ภาษานะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เลือกไว้เนี่ย เขาจะไม่อ่านนั่นเองนะครับ เวลาเรามาใช้งานนะ
ภาษา ไทย
นี่ครับ พอเรามีส่วนอ่าพอเรามาเลือกไว้ในส่วนนี้เขาก็จะเป็นภาษาภาษาไทยโดยตรงนะครับ ต่อไปครับ
ใช้ระบบแปลงเสียงพูดเป็นข้อความตัวอื่นจากใช้ระบบแปลงเสียงพูดเป็นข้อความตัวอสระอือเอถ้า vocalizer ไม่มีข้อมูลเสียงของภาษาที่เลือกเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมาย
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ในกรณีนี้ ถ้าเรา บางภาษาเนี่ยนะครับ
ใช้ระบบแปลงเสียงพูดเป็นข้อความตัวอื่นจากใช้ระบบแปลงเสียงพูดเป็นข้อความตัวอสระอือเอถ้า vocalizer ไม่มีข้อมูลเสียงของภาษาที่เลือกเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมาย
นี่ครับ ถ้าข้อมูลไม่มีภาษาที่เลือกนะครับ ก็ให้เราเลือกไว้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ
ระบบแปลงเสียงพูดเป็นข้อความตัวอื่นเครื่องมือ อักษรเป็นคำพูดของซ้ำๆ
ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ปัดไปเรื่อยๆครับ
ปรับปรุงความสามารถในการทำงานร่วมกัน มีประโยชน์ในกรณีที่แอปของคุณมีปัญหาในการรับรู้บางภาษาของระบบแปลงข้อความเป็นเสียงพูด vocalizer เลือกไว้ ช่องทำเครื่องหมาย
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้เรามาเลือกไว้นะครับ ปรับปรุงความสามารถ ในในส่วนของอ่าการรับรู้บางภาษานะครับของ vocalizer เสียงพูดเนี่ยนะครับ ในบางกรณีที่บางทีเขาไม่สามารถ อ่านภาษาหรือความหมาย อะไรที่มันกว้างๆได้นะครับ ตรงนี้มีประโยชน์ในการรับรู้บางภาษานะครับ ก็ให้เราเลือกไว้นะครับ
รองรับ ที ที เอส อาร์ พี ล่าสุด ถ้าปิดใช้งานตัวเลือก vocalizer จะตรวจสอบเสียงที่เป็นค่าเริ่มต้นรายการโหลดซึ่งกำหนดค่าไว้ทุกครั้งที่ส่งคำขอให้อ่านออกเสียงเลือกไว้ ช่องทำเครื่องหมาย
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เวลาเรา สมมติว่า เราใช้อ่า Smart Voice หรือว่าใช้ vocalizer ที่ไม่ได้ ที่มันไม่ใช่เสียงพูด vocalizer ไทยเนี่ย เวลาเราจะใช้เนี่ย เราเข้ามาในเสียงเสียงของ vocalizer แล้วก็ ถ้าเรามีการเลือกไว้นะครับ ไอคอนตรงนี้มันจะขึ้นมานะครับว่า อ่า เสียงพูด vocalizer เนี่ยเป็นเสียง ของค่าเริ่มต้นของภาษาที่เลือกไว้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราต้องการจะใช้แล้วก็ ตอบใช่นะครับ มันก็จะพาเรามาในส่วนของ ตัวเลือกอ่านออกเสียงข้อความนั่นเองนะครับ และเราก็ไปเลือกใช้นั่นเองนะครับ นะ ต่อไปครับ
ดาวน์โหลดเมื่อมี Wi-Fi เท่านั้นไม่ได้ตรวจสอบช่องทำเครื่องหมาย
อ่า ดาวน์โหลดเมื่อมี Wi-Fi เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ ก็คือ เราจะดาวน์โหลดด้วย Wi-Fi หรือ เน็ตมือถือของเราก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการ ดาวน์โหลดกับ Wi-Fi ที่บ้านเราที่เรามีอยู่แล้วก็กดเลือกไว้นะครับ
เลือกไว้
อ่า แบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะ โหลดด้วยเน็ตมือถือก็กด ไม่ได้ตรวจสอบนะครับ
ไม่ได้ตรวจสอบ
อ่า แต่ผมก็จะเลือกไว้นะครับ เพราะว่า อ่าผมใช้ Wi-Fi บ้านนะครับ
เลือกไว้
แนะนำให้ ถ้าจะให้ดีก็ให้ดาวน์โหลดกับ Wi-Fi นะครับ เพราะว่า เพื่อความ อ่า เพื่อความชัวร์ของ ระบบ ปฏิบัติการของเรานะครับ เนื่องจากว่าบางทีเน็ตมือถือเนี่ยมัน มันรวนง่ายกว่า เน็ต Wi-Fi บ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อดีข้อเสียก็จะต่างกันนะ ต่อไปครับ
ข้อมูลส่วนหัว
อ่าเขาก็จะบอกข้อมูลนะครับ
ลบเสียงพูดทดลอง
ลบเสียงพูดทดลอง ตรงนี้อย่าไปลบนะครับ เพราะถ้าลบนี่ ไปหมดนะครับ นะ
เกี่ยวกับส่วนหัว เกี่ยวกับ vocalizer ที ที เอส
นี่ครับเขาก็จะมีกฎหมายมี ใบอนุญาตข้อตกลง สำหรับผู้ใช้ปลายทางอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้นะครับ
หน้าจอหน้าจอหลัก Facebook สองรายการ YouTube หนึ่ง
หรือใครว่างๆจะไปเรียนรู้ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะ หมดแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าหรือการสำรวจต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเสียงพูด vocalizer ไทยนะครับ นะ สำหรับท่านใดที่อยากจะได้แบบ ไม่อยากซื้อนะครับ เสียดายตังอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถส่ง Messenger นะครับ มาขอผมได้นะครับ ส่งไลน์มานะครับ ผมมี ตัว Modify ให้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ดาวน์โหลดมาติดตั้งปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ไปโหลดเสียงนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ครับในส่วนนี้ผมก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบการทำคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
แถบการแจ้งเตือนไว หยุด หยุดชั่วคราว Z หยุดชั่วหยุด
ก็ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ